เมื่อลูกค้าอยากได้รูปโบสถ์ลงบนตัวเสื้อทางร้านก็ทำได้นะครับ เป็นงาน DFT นะครับ งานนี้ทางร้านสามารถทำได้โดยเอา แบบที่ลูกค้าสั่งมานะครับ เป็นรูปโบสถ์นะครับ ลงบนตัวเสื้อนะครับ สำหรับงานนี้เป็นงานของวัดสิริโพธิ์ทอง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกค้าสั่งเสื้อกับเรา นะฮะ เป็นงาน DFT นะครับ โดยเอารูปโบสถ์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลงบนตัวเสื้อโดยใช้เครื่องนะครับ สำหรับงานนี้ลูกค้าสั่ง เป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับ เป็นเสื้อที่จะไปทำบุญกับวัดนะครับ วัดสิริโพธิ์ทองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับ ผลงานที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ รูปโบสถ์ก็ลงที่ตัวเสื้อวัดสิริโพธิ์ทองตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ สำหรับร้านเรานะครับ รับทำงานปักงานสกรีนงานสั่งตัดเสื้อนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเสื้อแบบไหนก็สั่งกับเราได้นะครับ